ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบัวเชดวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 1,919 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 120 คน ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายอัฐพงศ์ จารุทรัพย์สดใส ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาคณิตศาสตร์ จากสถาบันราชภัฏสุรินทร์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ประวัติการรับราชการ ครูผู้ช่วย โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 3 ฉะเชิงเทรา ครู โรงเรียนสุรพินพิทยา ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบัวเชดวิทยา ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ จากการปฏิบัติหน้าที่ของรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบัวเชดวิทยา ภายใต้การพัฒนาศักยภาพและประสิทธิภาพอย่างเต็มระบบ ตลอดจนการให้คำปรึกษากำกับดูแลอย่างเป็นกัลยาณมิตร นำไปสู่สัมฤทธิผลดังนี้ 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย ด้านการบริหารวิชาการ มีการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการประชุมวางแผน และดำเนินกิจกรรมตามแผนที่ได้วางไว้ อาทิ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โครงการสอบแข่งขันความสามารถทางวิชาการ โครงการเสริมสร้างศักยภาพห้องเรียนพิเศษ STEM SMTE โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โครงการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โดยมีการพัฒนาครูและนักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ทดสอบ ประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน และรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งนี้มีการจัดทำฐานข้อมูลระบบการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานอย่างชัดเจน เป็นระบบ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสนับสนุน สร้างความตระหนัก และให้ความรู้แก่ครู เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ โดยจะทำสื่อนวัตกรรม และโครงการต่างๆ ที่มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม รายงานผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษานั้น มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ โดยมีการประชุมวางแผน จัดทำแผน และดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณที่กำหนด ทั้งนี้คำนึงถึงประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนเป็นสำคัญ และยึดระเบียบที่เกี่ยวข้องเป็นหลัก เพื่อความถูกต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ สำหรับการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา ได้มีการประชุมภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม เพื่อจัดทำแนวทาง และดำเนินการตามแนวทางที่กำหนด โดยการระดมทรัพยากร ด้วยการให้ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อใช้ในการสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้เกิดประโยชน์ ต่อผู้เรียนสูงสุด ทั้งกิจกรรมในห้องเรียนและนอกห้องเรียน การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ โดยมีการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล ดำเนินงานตามปฏิทิน แผนงานที่กำหนด โดยมีการประชุม มอบหมายงานตามคำสั่ง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา และผู้เรียน โดยคำนึงถึงประโยชน์ของบุคลากรเป็นหลัก ทั้งนี้ยังมีการมอบเกียรติบัตรและให้รางวัลแก่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการพัฒนาทางวิชาชีพ เพื่อนำความรู้มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้แก่ กิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ การอบรมสัมมนา ตลอดจนการประกวดผลงานต่างๆ ซึ่งส่งผลให้ครูได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 14 คน ครูได้รับรางวัลผลงานวิจัยคุณภาพ ระดับดีเยี่ยม การประกวดผลงานวิจัยทางการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2563 จำนวน 7 คน และได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ เข้าร่วมประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2563 จำนวน 7 คน ด้านบริหารทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษา กับผู้ปกครองและชุมชน ได้มีการจัดทำและดำเนินการตามแผนบริหารงานทั่วไปกำหนด ดำเนินการตามแผนงาน โครงการหรือกิจกรรม ในการสนับสนุนและพัฒนาการบริหารงานทั่วไป จากการร่วมประชุม วางแผนกับครู บุคลากรของโรงเรียนและชุมชน ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ตรวจสอบ กำกับ ติดตาม การดำเนินงาน จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานกลุ่มบริหารงานทั่วไป เพื่อเป็นกรอบมาตรฐานการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพ ดำเนินการตามแผนงาน ตามปฏิทินการปฏิบัติงาน โดยผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริม การเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ จัดทำแผนการใช้รถรับส่งนักเรียน การใช้อาคารสถานที่ ผังบริเวณโรงเรียน เพื่อใช้เป็นกรอบในการดำเนินงาน มีการดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน เป็นสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย เหมาะสม พร้อมที่จะใช้ประโยชน์ จัดบรรยากาศให้เกิดความสะอาด ความร่มรื่น ความสวยงาม ความปลอดภัย มีเครื่องอำนวยความสะดวก ตามความจำเป็น ติดตาม ตรวจสอบการใช้อาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน เพื่อให้เกิดความคุ้มค่า และเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้องผ่านสื่อออนไลน์ และเว็บไซต์ของโรงเรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 5 ขั้นตอน โดยใช้นวัตกรรม 6 โรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ ในการบริหารจัดการ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง ผลการดำเนินงานตามนโยบาย กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบัวเชดวิทยาได้นำนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์มาหลอมรวม ผนึกเป็นแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน ภายใต้วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช 2568 โรงเรียนบัวเชดวิทยามีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังมีรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ผ่านกระบวนการของ PDCA Plus BCW Model 3. ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาก่อนที่จะดำเนินงานในทุกกิจกรรม จะมีการประชุม วางแผนการดำเนินงานจากทุกภาคส่วน ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการบริหารโรงเรียน ภาคประชาชน องค์กร ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง จะทำแผนปฏิบัติการที่ถูกต้องชัดเจน และดำเนินการตามแผนปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ รายงานผลการปฏิบัติงาน ปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ยังมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องอีกด้วย จากการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาของนายอัฐพงศ์ จารุทรัพย์สดใส รองผู้อำนวยการโรงเรียนบัวเชดวิทยา ภายใต้การบริหารงานอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพของนายกิติชัยแผ่นจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบัวเชดวิทยา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจด้านผู้เรียนประจำปี 2563 คือ เด็กหญิงพนัชกรแม่นผล ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อยู่ในลำดับที่ 1 ของสหวิทยาเขต และลำดับที่ 7 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ และยังส่งผลให้โรงเรียนบัวเชดวิทยาได้รับรางวัลเหรียญทอง เรื่อง รูปแบบการบริหารงาน 6 โรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ การคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2563 ระดับภูมิภาค จึงขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ